ตอนที่หนึ่งที่วัดเล็กๆ เมื่อคืนข้าฝันแปลกๆ ในความฝันมีเทพมาบอกว่าหากข้ามาที่นี่เพื่อขอพร ความปรารถนาของข้าจะเป็นจริง ท่านพี่อธิษฐานกับข้าแล้วความปรารถนาของข้าจะเป็นจริง ขอให้เทพอวยพรให้เรามีลูกด้วยเถิด นับตั้งแต่ลูกของเราเสียไปเมื่อหลายปีก่อน ภรรยาของข้ามีสภาพจิตไม่มั่นคง บางครั้งก็ผ่องใส บางครั้งก็สับสน เราอายุขนาดนี้แล้วจะมีลูกได้อย่างไร หรือว่าเด็กจะลงมาจากสวรรค์ ท่านพี่เหม่ออะไรอยู่หรอ เอ๊ะข้า โอ้ยเจ็บชะมัด ที่นี่ที่ไหนหรอ ฮันเซน19 ปี ไงชุดของข้าถึงเปลี่ยนไปล่ะ เจ้ามาจริงๆด้วย นี่ต้องเป็นลูกชายที่ท่านเทพประทานให้พวกเราแน่ หูหยิน สวรรค์เป็นฝีมือของเทพจริงๆหรอ เดี๋ยวสิ นี่ท่านเป็นใครกัน ท่านป้าคนเราจะกินอะไรก็กินได้ แต่จะเลือกลูกชายสุ่มๆแบบนี้ไม่ได้ สารเลวกล้าได้ยังไงทำกับแม่แบบนั้น เจ้าบ้าอย่าตีลูกนะ พอแล้วทั้งคู่เลย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เสื้อผ้าโบราณเหรอ ชักจะแปลกๆแล้วสิ นี่เราข้ามมาสมัยอดีตเหรอ ไป ถ้าตามที่เจ้าเล่ามาก็คือเจ้าไม่ได้มาจากโลกนี้ จะพูดแบบนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าข้าจะสูญเสียความทรงจำและในหัวก็นึกภาพออกแค่ลางๆเท่านั้น ข้าพยายามนึกให้ออกแล้ว แต่นึกออกแค่ว่าตัวเองชื่อฮันเซน อายุ 19 ปี ในโลกนั้นข้าได้ทำงานที่ยากลำบากมาก ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนั้น แล้วครอบครัวอยู่ที่ไหน ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ตัวเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ลูกแม่ เจ้าอยากกินอะไรไหม ไว้ถึงบ้านแม่จะทำให้ ยังไงก็กลับไปด้วยกันก่อน เขาอู่จุนสถาบันตะวันออก ห้องฝึกฝน นี่เป็นเครื่องแบบของสถาบันเราจริงๆ ตามที่เจ้าเพิ่งพูดไปเขาน่าจะเป็นผู้ถูกเลือก อาจารย์ ใครจะรู้บางทีอาจจะเป็นพวกต้มตุ๋นมาขออยู่ฟรีก็ได้ จะจริงหรือหลอกอีกเดี๋ยวคงจะได้รู้กัน ถ้าเป็นพวกหลอกลวงก็ต้องเผชิญกับผลที่ตามมา เดินขึ้นไปเอามือจับหินตรงนั้น ได้ แม้ว่าพวกเขาจะดูงงๆ แต่ก็ไม่ได้ดูเหมือนคนไม่ดี ทำตามที่พวกเขาบอกให้ทำก่อน ค่อยคิดหาทางออกไปทีหลัง แค่แตะหินสินะ แล้วไงต่อ นอกจากทรงผมและเสื้อผ้าแล้วทุกอย่างยังดูเหมือนเดิม ไม่มีการตอบสนองคงเป็นพวกหลอกลวงจริงๆ เฮ้อ น่าเบื่อจริงๆ เอาไปโบยแล้วโยนออกไปซะ ความรู้สึกนี้มัน Mother Stone แร่คริสตัลโบราณที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น สามารถตรวจจับตัวตนของเด็กศักดิ์สิทธิ์ และช่วยในการปลุกพวกเขาลือกันว่าเพียง2ชิ้นในโลกสมบัติในตำนาน ตอนที่2เข้าใกล้มาอีก ใกล้กว่านี้ ใครกำลังพูด ข้าอยู่ที่ไหน เจ้าน่ะเหรอผู้ถูกเลือก อ่อนแอกว่าที่ข้าคิดเสียอีก เจ้ายังไม่คู่ควรครอบครองพลังของข้าไม่เป็นไรเราจะค่อยๆดำเนินการไปทีละขั้น คนใหม่นายท่านคนใหม่นายท่านนายท่านเกิดอะไรขึ้น ข้าขยับตัวไม่ได้ ศิลาแม่ตอบสนองจริงเหรออย่าหยุดทำต่อไป ที่รักลูกชายของข้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม เขาไม่เป็นไรนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่มันแย่เกินไปแล้วเจ้าอยากให้ข้าตายหรือไงจิงซงช่วยเขาหน่อยรับทราบรวมร่างเกาะศึก ระดับประทัดฐานเกาะศึกขั้น9ฮะจู่ๆก็มีเกาะปรากฏขึ้นบนตัวของเขาเฮ้ยจะทำอะไรนะ แข็งแกร่งมากสลัดตัวให้หลุดไม่ได้เลยอย่าว่ากันเลยนะ นี่มันอะไรกัน ระดับราชามนุษย์เกาะขั้นหนึ่งการปลุกพลังปกติน่าจะอยู่ในระดับธรรมดาเหตุใดเขา ฮะจะทำอะไรนะ เดี๋ยวช้าก่อน การสามารถทำลายเกาะประทัดฐานขั้น9ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวถือว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆแต่การฝึกฝนของเขายังตื้นเขินจิตใจของเขากำลังถูกเกาะกัดกร่อนลูกแม่เจ้าอย่าก่อเรื่องนะเจ้ารีบกลับบ้านกับแม่เถอะ ระวัง ตอนที่3เอาคืนไป นี่เราเป็นอะไรไปเชื่อมต่อผู้ใช้สำเร็จเริ่มต้นระบบสนามรบระบบสนามรบนี่มันที่ไหนจิตสำนึกของเรางั้นเหรอผู้ใช้ได้รับรางวัลสำหรับการเชื่อมต่อเจตจำนงแห่งสงครามเมื่อท่านสวมชุดเกราะมันจะปกป้องท่านจากความผิดปกติทางจิตผิดปกติทางจิตหมายถึงตอนที่ข้าสูญเสียความควบคุมงั้นเหรอภารกิจสำรวจห้องสมุดลับสถาบันบุรพาภารกิจเอาเป็นว่ารับก่อนคิดทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวก่อนข้ายังมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่ได้ถามลูกแม่เจ้าฟื้นแล้ว ข้าอยู่ที่ไหนนี่เป็นหอพักที่สถาบันจัดให้เจ้านอนไม่ได้สติมา4 ชั่วโมงแล้วที่แท้ข้าก็หมดสติไปนี่เองที่หัวยังรู้สึกปวดอยู่เลยเพียงแต่ว่าระบบนั้นมันไม่ใช่ความฝันลูกชายของข้าไม่สบาย เจ้าหิวหรือเปล่าในฐานะแม่แม่จะป้อนนมให้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ ดูสิเขาอายุเท่าไหร่แล้วไม่จำเป็นต้องดื่มนมหรอกนิสัยติ๊งต้องของนางกลับมาอีกแล้ว เหลวไหลเห็นอยู่ว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ เรื่องนั้น แต่ข้าคิดว่าเขาอาจจะหิวแค่น้ำเท่านั้น เจ้าหนู เจ้าหิวน้ำใช่ไหม ใช่ ขอแค่น้ำสักแก้วก็พอ อย่างไรก็ตามเจ้าเกือบจะทำให้เรื่องวุ่นวายใหญ่โตเข้าแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์หลิว เรื่องคงกลายเป็นหายนะเป็นแน่ อาจารย์หลิวนางเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย หลิวหนานเจียวอาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดของสถาบันบุรพา ได้ยินมาว่านางเพิ่งเป็นอาจารย์ที่สถาบันบุรพาเมื่อไม่นานมานี้ ภายนอกของนางสวยและมีเสน่ห์แต่มีอารมณ์ฉุนเฉียวและเข้มงวดมาก และนางยังเป็นอาจารย์ของเจ้าอีกด้วย อย่างนางมีอะไรดีแค่พวกรุนแรงเหอะ อาจารย์ของข้าหมายความว่าจะให้ข้าเข้าเรียนที่นี่เหรอ ลูกแม่ดื่มน้ำนี่แล้วเจ้าจะได้เย็นลง สถาบันบุรพาเป็นสถาบันที่ฝึกฝนนักรบชุดเกราะ เจ้าสามารถตั้งใจเรียนที่นี่ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น แม่ของเจ้ากับข้าจะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆ ข้าอยากเจออาจารย์หลิวหน่อย ลูกชายข้าน่ารักที่สุด มาหาข้าดึกขนาดนี้เพราะอยากไปที่ห้องตำรางั้นเหรอ ข้ารู้เรื่องโลกใบนี้มาขึ้นอีกสักหน่อย ข้าต้องทำภารกิจของข้าที่ระบบให้มาแต่จะดีที่สุดถ้าไม่บอกนางเกี่ยวกับเรื่องนี้ งั้นเหรอที่ห้องตำรามีเนื้อหามากมายบนโลก แต่เจ้าคงต้องใช้เวลากับมันสักพักกว่าจะอ่านจบ ถ้าข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังสั้นๆ ก็คงจะไม่เสียหายอะไร โลกที่เจ้าอาศัยอยู่นี้เรียกว่าทวีปสนามศึก ที่นี่มีพลังวิญญาณมากมายชีวิตต่างๆ อาศัยอยู่ที่นี่ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีโอกาสบางอย่างที่จะปลุกพลังของเกาะให้ตื่นขึ้น เพื่อกลายเป็นนักรบเกาะแห่งอาณาจักรสนามรบ ในขณะที่ปรับปรุงความแข็งแกร่งพื้นฐานเจ้าสามารถได้รับพลังประเภทต่างๆ ได้ แต่ที่นี่ยังมีพลังที่เราเรียกว่าวิญญาณร้าย เมื่อวิญญาณร้ายรวมตัวกัน พวกมันจะเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดพวกนี้ถูกเรียกว่าภัยพิบัติ โหดร้ายและกระหายเลือด การทำลายล้างและการกวาดล้างเป็นธรรมชาติของพวกมัน มีเพียงนักรบเกราะเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับภัยพิบัติได้ มาถึงแล้วข้ายังมีธุระอื่นที่ต้องทำเจ้าก็ค่อยๆดูไปเถอะ รบกวนท่านแล้ว ดูเหมือนว่าโลกนี้จะมีอันตรายแฝงอยู่ทุกหนทุกแห่ง จริงสิข้าจะดูว่าพวกเขามีบทความเกี่ยวกับความจำเสื่อมหรือเปล่า บางทีข้าอาจจะหาวิธีฟื้นความทรงจำได้ ฮะ หลิวหนานเจียว อาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดของสถาบันบุรพาและผิดชอบนักเรียนปีหนึ่งมีบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์สถานะปัจจุบันโสดและมีคู่หมั้นทั้งในหมู่นักเรียนและอาจารย์สถาบัน ตอนที่ 4 แข็งแกร่งมาก ทนไม่ไหวแล้ว ข้าต้องสวมเกราะหยุด โกตันอย่าเสียมารยาทโอ้ท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ข้าขออภัยด้วยไม่บาดเจ็บใช่ไหมบรรณรักษ์เท่าเจียงท่านรู้ว่าข้าเป็นใครได้อย่างไรอาจารย์หลิวได้แจ้งข้อมูลของเจ้าให้เหล่าอาจารย์ทุกคนทราบแล้วแต่มันจะดีกว่าที่จะเก็บเป็นความลับกับคนอื่นขอถามหน่อยได้ไหมว่าเหตุใดในห้องตำราถึงมีเสือดุร้ายเช่นนี้ได้ บุตรศักดิ์สิทธิ์มีบางอย่างที่เจ้าไม่รู้โกตันเป็นสัตว์วิญญาณที่ข้าเลี้ยงไว้ที่เจ้าถูกโจมตีเพราะมีกลิ่นเหมือนคนแปลกหน้าแต่เขาจะเชื่องในเมื่อข้าสั่งเขากะโกตันแปลว่าไข่หมา ข้าต้องขอโทษด้วยข้าอยู่ที่นี่มา30 ปีแล้วแต่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหนังสือฟื้นคืนความทรงจำเลยที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญหรอกสิ่งเล็กน้อยที่ข้าจำได้นั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากไม่รู้ได้ซ้ำว่าการฟื้นคืนความทรงจำนั้นเป็นเรื่องดีหรือไม่อะไรนะเจ้าคิดว่าข้าหล่องั้นเหรอแม่บุตรศักดิ์สิทธิ์ช่างพูดได้ดีจริงๆอันที่จริงข้าก็ว่ามันดูธรรมดาธรรมดา ตอนที่ข้ายังเด็กข้าเป็นถึงชายหนุ่มที่หล่อที่สุดในแถวบ้านเลยนะ ข้าพูดอย่างนั้นเหรอหูฝาดหรือเปล่านั่นได้ยินผิดแล้วมั้ง พูดความจริงไม่ได้ขายหน้าแทนชะมัดตะลุงประหลาดแม้ลุงเจียงจะแปลกอยู่นิดหน่อยแต่เขาก็ยังดูน่าเชื่อถือเขาพาข้าไปหาหนังสือที่เกี่ยวกับโลกนี้ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในโลกนี้ที่เรียกว่าทวีปแห่งการรบและโลกสีฟ้ามีความคล้ายคลึงกันมาก อย่างไรก็ตามช่วงเวลาก็สับสนเกินไปจนไม่สามารถจัดระเบียบได้ภายใน1 ชั่วโมงรายละเอียดเกี่ยวกับทักษะเกาะนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดยิบย่อยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะจำความรู้แปลกๆมากมายได้ในทันทีข้าจึงทำได้เพียงค่อยๆเรียนรู้มันและข้าสนใจตำนานมากมีตำนานที่สืบทอดกันมาอยู่ในหมู่ผู้คนที่นี่วิญญาณร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกนี้ที่จะระเบิดในสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นโลกจะเข้าสู่ความโกลาหลวุ่นวายภัยพิบัติต่างๆจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะมีนักรบเกาะจำนวนมากก็ยังไม่เพียงพอที่จะต้านภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในทวีปได้และถูกทำลายมีเพียงเหล่าบุตรศักดิ์สิทธิ์จากนอกสวรรค์เท่านั้นที่จะช่วยได้ขณะที่เราตรวจพบเสียงสะท้อนของหินต้นกำเนิดของบุตรศักดิ์สิทธิ์เสร็จสิ้นการสืบค้นหอตำราดวงตาแห่งการรู้แจ้ง ยินดีกับผู้ใช้ที่ได้รับรางวัลภารกิจดวงตาแห่งการรู้แจ้งผู้ใช้สามารถสังเกตข้อมูลและรายละเอียดของเป้าหมายได้เปิดใช้ทักษะ ระบบออกมาอีกแล้วดังนั้นทุกอย่างก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ความฝัน บุตรศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรไปหรอเหตุใดเจ้าถึงดูงืนงงท่านผู้เฒ่าท่านเห็นสิ่งนี้ตรงหน้าข้าไหมอะไรหรอเปล่าไม่มีอะไรหรอกวันรุ่งขึ้นบริเวณภูเขาด้านหลังสถาบัน นักเรียนใหม่มาถึงกันหมดแล้วก่อนที่เราจะเริ่มการฝึกข้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบเรามีนักเรียนใหม่ชื่อเขาคือหานเซินปกติแล้วเสี่ยวซงจะช่วยอาจารย์ในการกำกับดูแลการฝึกเหตุใดวันนี้อาจารย์หลิวถึงได้มาที่นี่ด้วยตัวเองคนคนนั้นก็หล่อจังแต่ไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเว้นที่ว่างให้เขาอยู่ตรงกลางแถวหน้า หานเซินไปเข้าแถวการฝึกวันนี้จะเปลี่ยนเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานแทนนักเรียนทุกคนไม่อนุญาตให้สวมชุดเกราะนี่มันการฝึกประเภทไหนกันข้าเพิ่งมาถึงโลกนี้เมื่อวันก่อนลดระดับการฝึกลงเหรอผู้ชายคนนั้นอ่อนแอขนาดนั้นเลยพี่ใหญ่ผู้ชายคนนั้นสามารถยืนตรงกลางแถวหน้าได้ด้วย ดูท่าอาจารย์หลิวจะต้องชอบมันมากแน่ๆหน่อยเข้ามาสถาบันแห่งนี้เพื่อจีบหลิวหนานเจียวเท่านั้นไอสารเลวนั่นบังอาจมาขโมยซีนกันซะได้ดูเหมือนว่าข้าจะต้องดูแลเขาอย่างเหมาะสมเสียแล้ว ตอนที่5หลังจากที่เข้าสู่สถานที่ฝึกแล้วให้เดินตรงต่อไป เมื่อผ่านป่าเสร็จมาได้ก็เท่ากับการฝึกสิ้นสุดลงและเหมือนเช่นเคยคนสุดท้ายจะต้องถูกเฆี่ยนพวกเจ้าเข้าใจไหมรอบทราบ เมื่อทุกคนเข้าใจแล้วการฝึกนี้เริ่มได้ทุกคนรีบวิ่งไปข้างหน้าทันที นี่คือการฝึกความอดทนและความเร็วหรอทุกคนดูแข็งแรงกันมากแม้แต่ผู้หญิงก็วิ่งแซงข้าได้ง่ายๆความทรงจำไม่กี่อย่างที่ข้ามีล้วนเป็นเรื่องการทำงานหนักร่างกายของข้าจึงดีกว่าทั่วไปแต่ที่นี่ข้าเป็นคนอ่อนแอคนพวกนี้ต้องผ่านการฝึกอะไรมาบ้างนะ ล้อเล่นกันใช่ไหมมนุษย์สามารถรับมือกับสิ่งนี้ได้ด้วยเหรอบ้าชิป นี่เด็กใหม่แค่เพราะเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะเกียจค้านได้นะจำไว้ว่าต้องจริงจังกว่านี้ขอให้โชคดีนะชื่อเปาจือชื่อเกาะศึกไม่ทราบระดับเกาะศึกไม่ทราบสถานะเกาะศึกไม่มีอุปกรณ์พลังต่อสู้โดยประมาณ E บวกพลังป้องกันโดยประมาณ E ข้าสามารถมองเห็นค่าสถานะของคนอื่นได้นางอยู่แถวหน้าแต่กลับลงมาช่วยข้าโดยเฉพาะเลยงั้นเหรอเพื่อนร่วมชั้น เป็นครั้งแรกเลยรู้สึกประหม่าเหรอผ่อนคลายหน่อยสิเอาเป็นว่าเจ้าก็รีบเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันเพราะคนสุดท้ายจะต้องถูกเฆี่ยนเขามาอยู่ข้างหลังข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ข้าไม่ทันได้สังเกตเลยด้วยซ้ำทำไมดวงตาแห่งการรู้แจ้งของข้าถึงไม่ทำงานสักทีดูเหมือนว่าระบบจะมีกฎของตัวเองแล้วก็คนเมื่อครู่ดูเหมือนจะมีท่าทีรังเกียจอย่างอธิบายไม่ถูกอยู่ สนามฝึกแห่งนี้ใหญ่มากผ่านไปไม่นานทุกคนก็หายไปหมด ระบบช่วยเปิดหน้าต่างสถานะของข้าหน่อยได้ไหม ชื่อหานเซินอายุ 19 ชื่อเกาะศึกลิปโป้ ระดับเกาะศึกมนุษย์ ระดับเกาะศึกราชา มนุษย์ขั้นหนึ่งไม่ได้สวมใส่ พลังต่อสู้ที่คาด ขยะ พลังป้องกันที่คาด ขยะ ขยะเหรอเจ้าระบบนี่พูดจาทำร้ายจิตใจมากไปแล้ว แต่ข้ายังไม่รู้ว่าพลังลบของข้าจะเป็นเท่าไหร่หลังจากที่ข้าสวมชุดเกราะแล้ว อันตรายมาก ป่าแห่งนี้มีกับดักอยู่กี่อัน หลบกับดักสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์100แต้ม ค่าประสบการณ์เหรอ ก็หมายความว่าข้าสามารถอัพเลเวลได้นะสิ อึก เจ็บไหล่ชะมัด แถมยังรู้สึกชาไปทั่วทั้งร่างกาย ตรวจสอบพบว่าผู้ใช้ถูกพิษ ความต้านทานพิษเบื้องต้น ทำการสร้างภูมิต้านทาน พิษเหรอ เจ้าคนก่อนหน้านี้แน่ หลบกับดักล้มเหลวค่าประสบการณ์0หลบกับดักได้สำเร็จรับค่าประสบการณ์30แต้มหลบกับดักได้สำเร็จรับค่าประสบการณ์30แต้มแย่ละสิอาการชาทำให้ข้าตอบสนองช้าลงขืนเป็นแบบนี้ไม่ช้าก็เร็วเสียงอะไรนะ แย่ละสิ เปาจือหญิงสาวน่ารักอายุ19ปีนางเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์มองโลกในแง่ดีและจิตใจดีกับผู้อื่นแม้ว่านางจะมีอุปสรรคในการต่อสู้เนื่องจากรูปร่างที่น่าประทับใจของนางทว่านางก็เชื่ออย่างจริงจังว่าการลดขนาดคับหน้าอกจะช่วยนางได้ นักเรียนใหม่ ตอนที่ 6 สร้างภูมิต้านทานพิษสำเร็จอาการชาหายไปแล้วหลบกับดักสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์100แต้ม ขอเพียงร่างกายข้าเป็นปกติกับดักที่เหลืออยู่ก็ย่อมหลบได้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว หลบกับดักสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์120แต้ม หลบกับดักสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์50แต้มเอามาอีกในเมื่อระบบให้ข้า level up ได้ข้าจะขอแข็งแกร่งขึ้นด้วยระบบนี้ ยินดีกับผู้ใช้ที่ยกระดับชุดเกราะสำเร็จระดับราชามนุษย์ขั้น 2 ค่าพลังต่อสู้โดยประมาณ E ค่าพลังป้องกันโดยประมาณ E ชุดเกราะเลื่อนขั้นเป็นขั้น 2 ทั้งที่ข้ายังรู้สึกการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในร่างกายด้วย มันเหมือนกับว่าเซลล์ทุกเซลล์ได้รับการฉีดพลังงานบางอย่างเข้าไปกล้ามเนื้อกระดูกแม้แต่ผิวของข้าก็ยังรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นได้รับทักษะทหารโครงกระดูกปิงโจเลเวล 1 ทหารราบทหารโครงกระดูกปิงโจอัญเชิญทหารโครงกระดูก2นายมาสู้ เลเวลของทหารจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของผู้ใช้ สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องสวมเกราะทักษะอัญเชิญหรอหมายความว่าบางทักษะจำเป็นต้องสวมเกราะศึกจึงจะสามารถใช้ได้ เจ้านั่นมันโดนพิษของข้าไปแล้วเหตุใดถึงยังยืนอยู่ได้อีกมันน่าจะตายเพราะถูกกับดักแล้วนี่หรือว่าพิษจะไม่ออกฤทธิ์ดูท่าข้าจะต้องวางยาพิษมันอีกรอบ คิดจะใช้ลูกไม้เดิมๆอย่างนั้นเหรอ เอ๋เจ้าเข้าใจผิดแล้วให้ข้าอธิบายก่อน โทษทีแต่ข้าไม่มีเวลาฟังคำอธิบายของเจ้าข้าจะยึดของอันตรายนี้ไว้ก่อนตั้งแต่ข้ายังเด็กข้าเคยเล่นงานคนอื่นไม่เคยมีใครกล้าแตะต้องข้าเลยสักครั้ง กล้าดียังไงมาโจมตีข้าเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร มันรับฝ่ามือข้าได้ เจ้าเด็กนี่มันแข็งแกร่งกว่าที่เห็นฝ่ามือทรงพลังมากดีที่ข้าอัพเลเวลแล้ว ในเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองอ่อนแอแค่ไหนถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่าข้าเองเป็นใครเจ้าเด็กโง่ข้าเป็นทายาทตระกูลทรงขุนนางผู้มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์การที่ข้ารังแกเจ้าถือเป็นการให้ความเคารพแล้วเจ้าสวะชั้นต่ำเจ้าบังคับให้ข้าต้องใช้กำลังเต็มที่เองนะขุนนางหรือราชวงศ์เกี่ยวอะไรกับข้าด้วย ที่เจ้าพูดพร่ำมันก็น่ารำคาญสิ้นดีพอดีเลยใช้เจ้านี่แหละทดสอบทักษะใหม่ของข้าเจ้าพูดอะไรของเจ้าไม่ทราบข้าขี้เกียจคุยกับเจ้าแล้วฉะนั้นเปิดใช้งานทักษะทหารโครงกระดูกปิงโจเลเวล1ทหารราบเล่นมันซะตอนที่7ทหารโครงกระดูกทหารราบพลังต่อสู้ดีพลังป้องกันอีทหารโครงกระดูกทหารราบพลังต่อสู้ดีพลังป้องกันอีนั่นมันตัวอะไรจัดการ เป็นไปไม่ได้ความเร็วและความแข็งแกร่งนี้เทียบเท่ากับนักเรียนทั่วไปที่สวมชุดเกราะ สวมเกราะ ราชามนุษย์เกราะขั้น3หนามพิษชื่อทรงอวินจริงเกราะศึกหนามพิษพลังต่อสู้ดีบวกพลังป้องกัน E บวก มีดพิษทำร้ายกายพิษโลหิตหลั่งไหล ไม่มีใครสามารถรอดชีวิตจากพิษสองชนิดนี้ได้ ไร้ผลเจ้าตัวพวกนี้มีภูมิคุ้มกันต่อพิษงั้นเหรอ จริงสิขอเพียงข้าจัดการผู้อัญเชิญได้พวกมันก็จะ ไปไหนแล้ววะ หลบกับดักสำเร็จรับค่าประสบการณ์180แต้มสิ่งสำคัญคือต้องได้รับค่าประสบการณ์ให้มากและแข็งแกร่งขึ้นข้าไม่มีเวลาที่จะเสียไปกับขยะอย่างเขาหรอกสร้างภารกิจบังคับต้องยอมรับภารกิจบังคับกำลังเตรียมย้ายภารกิจบังคับเคลื่อนย้ายฮะเดี๋ยวสิ ที่นี่มันที่ไหนกัน เป็นที่ที่แปลกชะมัด เหตุใดระบบถึงส่งเข้ามาที่นี่ผู้ใช้โปรดลงบันไดและไปยืนตรงกลางแม้ว่าระบบจะไม่ทำร้ายข้าแต่มันรู้สึกแปลกๆเกาะศึกของผู้ใช้ถูกล็อก ร่างกายของผู้ใช้ถูกทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ขยับไม่ได้ นี่มัน การกั่นยาพิษบ่อพิษมีชีวิตเริ่ม